ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอาเพนียดเถรกวาดลานสองข้างเอ้ยข้างเดียวมาให้เบิ่งนะคะ สองโตเนาะค่ะเนาะ สิส่งมื้อวันอังคารค่ะสินค้าที่จะส่งมื้อวันอังคาร เป็นของลูกค้าทางหนองแขมเนาะค่ะเนาะลูกค้าเก่าเนาะค่ะเนาะ สั่งนำเฮา ตัวที่ห้าที่หกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เคยสั่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่มื้อนี้ก็เตรียมพร้อมจะส่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อมีลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้คือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นเถรกวาดลานข้างเดียว ยาว1.20 เมตรเนาะค่ะ1.20 เมตรเนาะค่ะ กงทรงเอ็นหลังหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ทอกันเนาะค่ะสองตัวนี้ ความยาวทอกัน เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยสั่งแล้วเนาะค่ะเนาะ สั่งนำเฮากับตัวที่ ห้าที่หกแล้วเนาะค่ะ รูปทรงคือกันเนาะค่ะเป็นเถรกวาดลานแฝดก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ยาวซ้ำกันรูปทรงแบบเดียวกันเลยเนาะค่ะ ไอ้บนก็จะมาถ่ายให้เบิ่งก่อนจะส่งของคือเก่าเนาะค่ะมื้ออื่นสิได้ออกแต่เช้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิแพ็คของไว้ เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเพื่อมี ลูกค้าที่สนใจอยากได้คือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นเนาะค่ะ เขาเบิ่งใน YouTube ยายบลแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ นะคะเนาะสนใจตัวใดก็โทรมาสั่งได้ค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ ช่วงนี้งานก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ค่อยถ่ายคลิปก็ได้เฮ็ดงานอยู่ตลอดอยู่เนาะค่ะ บ่ทันได้เซาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมีเพนียดใหม่ๆมาอีกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ